มาอยู่หน้าศาลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
การละเมิดสิทธิของเด็กหรือไม่นะคะ แล้วก็เรื่องของการไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่ รัฐบาลเกิดได้กำหนดนะคะ ไม่ว่ารัฐธรรมนูญที่บอกว่าจะต้องให้เด็กเรียนฟรี สิบสอง ปี โดยมีคุณภาพนะคะ แล้วก็เรื่องของสิทธิเด็กจะต้องได้รับการคุ้มครองจากการถูกเอารัดเอาเปรียบนะคะ ทางเศรษฐกิจแล้วก็ที่จะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของเด็กนะคะ ซึ่งเราก็พบว่าปัจจุบันนี้ไม่ว่าโครงกระดูกของเด็กหรือว่าเรื่องของสติปัญญานะคะ ก็ต่างก็ การบังคับให้เรียนบังคับสอบนะคะ สุขภาพจิตก็สองปีทั่วถึงมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นโรงเรียนของรัฐนะคะไม่
เอ่อภาษาอังกฤษ อันนี้จะต้องมีค่าใช้จ่ายพิเศษอะไรอย่างเงี้ย มันก็แสดงว่าไอ้วิชาที่แยกออกไปเนี่ย มันจะมีคุณภาพจะต้องจ่ายตังค์
ไม่ได้สร้างด้วยเกรงใจเลย มาเพื่อผลประโยชน์
ขอบคุณ
ฝากความหวังไว้กับ ท่านอาจารย์